Lesson thirteen Long Vowel U บทที่ สิบสาม สระเสียงยาวตัว U สำหรับ Long Vowel U เนี่ยนะคะ จะสามารถออกเสียงได้ สอง อย่างนะคะ คือ U กับ U นะคะ อันนี้นะคะ U กับ U นะคะ แล้วก็จะสามารถเขียนได้สัญลักษณ์เขาว่าจะเขียนได้หลายแบบเลยนะคะอ่านะคะ รูปนะคะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนแบบนี้ ชื่อ U นะคะ ถ้าเป็น long vowel U long vowel เนี่ยนะคะ ชื่อกับเสียงมันจะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะออกเสียงว่า U หรือ U นะคะอ่ามาดูกันเลยค่ะ ทางสัญลักษณ์นะคะ ทาง phonetic ก็คือจะเขียนเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะมาดูเลยค่ะ ทบทวนนิดนึงนะคะ ตัว U นะคะ ถ้าเป็น short vowel U นะคะ จะออกเสียงว่าอะ long vowel U ออกเสียงว่า U หรือ U นะคะอ่ามาดูเลยนะคะ ถ้าจะเป็น long vowel U เนี่ย มันจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ แบบที่ หนึ่ง คือเป็น U โดดๆนะคะ เช่นคำนี้ uniform นะคะ uniform นะคะ หรือว่า UE นะคะที่ไม่ติดกันนะคะ หรือว่ามี silent e นั่นเองนะคะ ก็จะออกเสียงว่า U นะคะ เช่น June นะคะ June U E อยู่ติดกันค่ะ จะออกเสียงว่า U ค่ะ เช่น true นะคะ true อ่ามาดูเลยค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่ หนึ่ง คือเป็นตัว U โดดๆ ไม่มีตัวสะกดตามมานะคะ เช่น U N I T เนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็น สอง พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า unit นะคะ unit คือถ้าเป็น U เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนตัวนี้อยู่ข้างหน้านะคะ ถ้าเป็นออกเสียง U มันจะเป็นแบบแค่แค่อย่างสัญลักษณ์อย่างนี้เฉยๆนะคะ นี่จะออกเสียงว่า U นะคะ แต่ถ้าเกิดมีตัวนี้นะคะ มันจะออกเป็นเสียง U นะคะ เช่นคำนี้นะคะคำแรกไปแล้วนะคะ unit นะคะ ต่อไป U N I Q U E นะคะ นี้แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์ที่สองนะคะ ออกเสียงว่า unique นะคะ unique นะคะ R U L E R ค่ะ แบ่งเป็น สอง พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าไม่มีเป็นเหมือนตัว J อยู่ข้างหน้านะคะ ก็จะออกเป็นเสียง r u ru ruler นะคะ ruler นะคะ D U A L นะคะ แบ่งเป็น สอง พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ ไม่มีตัว J นะคะ ก็เลยจะเป็น the u do นะคะ dual นะคะ dual อืม H U M A N นะคะ แบ่งเป็น สอง พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรก เห็นไหมคะ มีเป็นเหมือนตัว J อย่างนี้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นจะเป็น human นะคะ human อ่า F U T U R E นะคะ แบ่งเป็น สอง พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ มีตัวเป็นเหมือนตัว J นะคะ เป็น few นะคะ few นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า future นะคะ future ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ใครยังไม่ได้ทำลองฝึกทำกันก่อนนะคะหาทีนี้มาดูเฉลยกันเลยค่ะคำแรกค่ะ U N I F O R M นะคะ ตัวนี้เฉลยไม่ใช่นะคะ มันจะต้องเป็นเขียนลักษณะแบบนี้นะคะ ทาง phonetic เนาะ เป็นแบบนี้ อ่าตัวนี้ออกเสียงว่ายังไงเอ่ยนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด สาม พยางค์นะคะ เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ ตัวนี้เป็นไงคะ มีตัว J ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็น U นะคะ U ner นะคะ uniform นะคะ uniform uniform ต่อไปนะคะ U N I O N นะคะ ตัวนี้นะคะจะแบ่งเป็น สาม พยางค์นะคะ เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น union นะคะ เป็นแบบพูดเร็วๆนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบ union อย่างเงี้ยนะคะ เป็น union นะคะ union นะคะ คล้ายๆกับ union ประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆอ่ะ มันต้องออกเสียงเป็นแบบ union นะคะ ต่อไป U N I V E R S E นะคะ แบ่งเป็น สาม พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น uner นะคะ universe นะคะ universe universe อ่าต่อไป M E N U นะคะ เป็น men นะคะ แบ่งเป็น สอง อย่าง menu นะคะ menu นะคะ เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ menu F U E L นะคะ เป็น fuel นะคะ ตัวนี้เป็น fuel นะคะ fuel fuel S T U D E N นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น stu นะคะ student นะคะ student student D U T Y นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกเป็น the u do นะคะ duty นะคะ duty duty M U S I C นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น mu นะคะ mu มีตัว J นะคะ music นะคะ music ทีนี้มาดูแบบที่ สอง กันบ้างนะคะ แบบที่ สอง คือมี silent e นะคะ คือ u กับ e ไม่ติดกันนะคะ u กับ e ไม่ติดกันนะคะ ตัวนี้จะออกเป็นเสียง u นะคะเพราะว่าไม่มีตัวตัว j นะคะ เป็น t un tune นะคะ t un tune นะคะ F U S E นะคะ มีตัวนี้นะคะ เป็น fuse นะคะ fuse เขียนตามนี้เลยนะคะ fuse นะคะ F U L E นะคะ ก็มีตัวนี้นะคะ เป็น mule นะคะ mule นะคะ U S E นะคะ ก็คือ use นะคะ use use นี่ค่ะ U E P R U N E นะคะ prune prune นะคะ prune prune R E F U S E นะคะ U E นะคะแบ่งตัวนี้แบ่งเป็น สอง พยางค์นะคะเน้นเสียงที่พยางค์ที่ สอง นะคะ refuse นะคะ refuse นะคะ refuse อ่าทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะะมาดูเฉลยกันเลยนะคะ T U B E นะคะ ตัวนี้นะคะ U E เป็น T U B เอ่อ t u b tube นะคะ t u b tube นะคะ ตัวนี้ C U T E นะคะ เป็นเอ่อ c u b เอ้ย c u t cute นะคะ c u t cute นะคะ R U L E นะคะ เป็น r u rule นะคะ r u rule นะคะ P E R F U M E นะคะ แบ่งเป็น สอง พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์ที่ สอง นะคะ per นะคะคำแรก perfume นะคะ perfume เป็น U นะคะ perfume เอ่อ perfume J U N E ค่ะ เป็น J U นะ June นะคะ M I N U T E นะคะ U E ไม่ติดกันนะคะ ตัวนี้แบ่งเป็น สอง พยางค์นะคะ เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า min it นะคะ minute อ้าวทำไมตัวนี้ไม่ออกเป็นเสียง U หรือ U ล่ะ อ่า อันนี้นะคะก็ต้องระวังเพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมักจะมีคำยกเว้นอย่างเงี้ยค่ะอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเอามาให้ดูกันว่าบางทีมันก็ไม่ได้ออกเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะ มันจะมีแบบคำยกเว้นอยู่บ้างนะคะ ต่อไปแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ A T T T A T T I T U D E นะคะ U E นะคะ ตัวนี้แบ่งเป็น สาม พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น adder นะคะ attitude นะคะ attitude นะคะ attitude attitude แบบที่ สาม ค่ะ คือเป็น U E ติดกันนะคะ ก็ออกเสียงว่า U หรือ U นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น C U E เป็น Q นะคะ Q นะคะ D U E เป็น the U do นะคะ the U do นะคะ B L U E นะคะ blue U blue นะคะ blue U blue นะคะ I S S U E นะคะแบ่งเป็นสองพยางค์ในเสียงที่พยางค์แรกนะคะ is นะคะ is you นะคะ is you นะคะ is you is you นะคะ R A R G U E นะคะ เป็นแบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ argue นะคะ argue argue uh, G L U E นะคะ เป็น glue glue นะคะ glue glue นะคะมาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ C L U E นะ clue clue นะคะ clue clue V A L U E นะคะ ก็เป็นแบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ value นะคะ value value T I S S U E นะคะ เป็น t tissue นะคะ tissue tissue นะคะ tissue อืม S T A T U E นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น stat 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 u นะคะ stat statue นะ ไม่ใช่ u นะคะ statue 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 T R U E นะคะ เป็น true true ค่ะ T U E S D A Y แบ่งเป็นสองพยางค์ในเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น Tues นะคะ Tuesday นะคะ Tuesday R E S C U E นะคะ แบ่งเป็นสองพยางค์ในเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เป็น res rescue นะคะ rescue C O N T I N U E แบ่งเป็นสองพยางค์ในเสียงที่พยางค์ที่สองนะคะ เป็น con นะคะ con continue นะคะ continue นะคะ continue continue อืมมาดูแบบฝึกหัดที่เป็นรูปแบบของประโยคกันบ้างนะคะคำแรกเลยนะคะ ประโยคแรกนะคะเป็น June นะคะ June is cute นะคะ June is cute and follow the rules นะคะ June is cute and follow the rules นะคะอืมข้อที่สองค่ะ U E นะคะ ไม่ติดกัน look นะคะ Luke and Duke are in a bad mood นะคะ Luke and Duke are in a bad mood นะคะ จะเห็นเห็นคำนี้ไหมคะอ่าตัวนี้ก็มีสัญลักษณ์ตัวนี้เหมือนกันนะคะ จริงๆ O double O เนี่ยก็สามารถออกเป็นเสียง long vowel U ได้เหมือนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในบทท้ายๆนะคะ Luke and Duke are in a bad mood ต่อไปข้อที่ สาม ค่ะ your your นะคะ your blue นะคะ U E ติดกันนะคะ your blue unique นะคะ unique book due on Tuesday นะคะ Tuesday your blue unique book due on Tuesday ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ เป็น Sue นะคะ Sue saw a huge นะคะ huge unicorn a huge unicorn in the moon too นะคะอ่าตอนนี้ไม่มี blue นะคะ ตอนนี้ไม่มี blue uh, Sue saw a huge unicorn in the moon too ถูกไหมคะ Sue saw a huge unicorn in the moon too โอเค ถูกต้องค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ long vowel u นะคะ ออกเสียงได้ สอง แบบคือ u หรือ u นะคะอ่าทีนี้นะคะไปติดตามชมบทที่ สิบสี่ กันต่อได้เลยค่ะ